มันมีถั่วลาบรสกับถั่วชะโงก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ข้าวทิพย์สิพาพี่น้องเรามา
ยิ่งดีนะ
สาธิตการกินบักบกค่ะ
ได้เปลี่ยนคันนะมันมีเปลี่ยนที่ผู้หญิงพาไปทัวร์ชะโงก
<laughs> บักบกหาได้ตามทุ่งนาบ้านเรานะคะ ที่แรกหน่วยดิบๆเราท่าให้มันสุกหล่นจากต้นก่อนนะคะ
วิ่งอย่างเดียว ข้าวเหนียว
แล้วก็
กิน
เราก็ไปผ่าเอามันสิผ่ายากแหน่ค่ะ
ข้าว ไข่ปะ
ระวังมือนำ <laughs> มันสิแก่นแก่นะคะ
ไข่ต้มอ่ะ
เราผ่าแล้วเราก็เอาในมันไปคั่วนะคะ
ตอนนี้เขากินไข่ไม่ได้ต้องโดบอย่างเดียว
นี่
จะได้คึกนะ
ไม่ได้คึกไม่รู้ไปไหน
คั่วแล้วสิเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวสิทะสาธิตการกิน <laughs>
เรียกว่า อร่อยที่สุด
อร่อยจริงไหม
กินแล้วนี่เลยกินแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
นี่นะคะ
ถูกจืดดิ
อุ๊ย เนี่ย
เขาไม่ให้แตกนี่
เอาใหม่ เอาใหม่เอาอะไร
นี่ ดึงดึงนี่นั่นออกแล้วแหมดีแหม
นี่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  นี่สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ อันนี้เป็นงีมหนึ่งเด้อค่ะ
ตายแล้วบ้านเราตีอ่ะ
เป็นเปียงหนึ่ง
บ้านเราก็บอกไก่โอ้โห
แล้วก็เราก็แกะมันออก
ประกาศไม่ใช่ว่านี่ภาษาทางเหนือเจ้า
แกะมันออก นี่เปลือกมันนี่
ดีใจหีหนูอย่างเดียวเลย
นี่ในมันนะคะ แล้วก็กินได้
ไม่เห็นสีดำเลยอ่ะ ไม่ใช่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ก็มันมีสามสี
สีดำอะครับ
มีสีดำสีเขียว
เนี่ยนะคะมันจะเป็นหน่วยแบบนี้นะคะ
เลยสีขาว
นี่สีเหลือง
แบบนี้แบบนี้
นี่เขียวเขียวใบเตย
บิ บิเคิงมันสิออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้มันมันไหม้ไป
เนี่ยเอาพี่หนึ่งนี้ได้ได้ได้ขาวเนี่ย
นี่ บิเคิงมันสิเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ไง
นี่
ทนเลยก็บอกไง
พอแกะเปลือกออกมาสิเป็นแบบนี้
ไม่ดีนะ
อ๋อ